ของไผจังเป็นจัง เดี๋ยวเชื่อนเขาได้ยินเนี่ย
ได้ยิน
ยี่ ขี่แม่งขี่สูตรนี่วันมาตอมตาเขานี่ จังเป็นจังจังเป็นจังเว้ยเอาดีๆลูกพ่อ
ดังแฮงอยู่เสียงธนูแต่บ่รู้ว่าสิเข้ากล้องบ่
14 กิโลเมตรครับ สบาย ดันยาวๆครับวันนี้ <laughs> เสียงธนูบ่เข้ากล้องดอกโทรศัพท์ บ่ดี
เจ้าของได้แหล้วเว้า สายงามแท้วะ ว่าน่ะ ให้เลาหมุนแหน่เลาหมุนหาลมซื่อๆดอก ว่าน่ะหมุนแล้วก็ดวก
ไปแล้วจำแล้วจำเข้าแล้ว จำแล้วเรียบร้อย จำแล้ว เหมือดล่มเหมือด <laughs> ล่องลงไปแล้วไปทางพุ่นแล้วตำนกนกตำ ไม่เห็น
จักมันไปทางใดกันแท้ลมก็ดาย
เอาอีสมมาเปลี่ยนสายธนูมาดันดีว่า ฮะ
แล้วแต่ละ
เปลี่ยนสายธนูไหม เอามาล่องดันล้มแรงบ่
ไฟหมดเชือกพู้นตั่วนั้น
ฮะ ได้แล้วมึงเนี่ย จังเป็นจังแล้วซื้อมาอีก2 ติวพอดี ขามให้หน้าไปพุ่นพอดี
ข้ามไปบ่ได้ดอก รถเขาแล่นอยู่ตลอด
ดังมวนเนาะ ดังมวนดังมวนดังมวน
ถืกลมแรงแรงดังแฮวคัก
อยากให้ถือแต่ลมแห้งๆล่ะมันจังดังมวน ลมไม่ค่อยว่าดังว่ะ อยากให้มันตู้ดูตู้ดูตู้ดู ไปละเขานั่นแล้ว
ไปทางนั้นดิบัดนี้ <laughs> เขากี่เมฆ
เขาตะเวนแล้ว โอ้ยขึ้นงามแต่ว่า พวกน่ะโอ้ยพวกน่ะเอานิ่งครับ นิ่งครับ
เอารถเขาเจ้ามาทางนี้ติหนิ ไปได้บ่
เอารถยับไหม ไอ้ชนที่ว่ามันว่า
เออแม่น ไม่ใช่ละดวงวาว
เอารถเล็กสีลม
บ่ล้มดอก
อ๋อจำหัวแล้ว จำแล้ว จำแล้วจำเข้าแล้ว
โอ้กูอยากไล่เสียงรถ
โอ้ยเป็นสไตล์ของมันตัวนี้
พุ่นน่ะเสียงผาลมตีแป๊บๆอยู่
นี่ป้าลมมันปั่นนี่วันพุ่นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะป้า <laughs> จังเป็นจังเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จักรอบแล้ว
สามแล้ว
สามแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สี่
พระอินทร์ครับ ไม่ใช่พระอินทร์เอาพระอิศวรเออ จังเป็นจังเอาอีกลูก เอาพอขึ้นลูกขึ้นมันตามแล้ว
เอาก็หาลมก็ธรรมดาล่ะ ลมบนบ่มีเนาะมันก็หมุนหาตัว